ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่างเช่นเดิมจะเป็นดวงรายเดือน 12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกคลิปไปแต่ละคลิปนะคะสำหรับดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือ 2024 นั่นเองเรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะเหลือ 2 เดือนสุดท้ายจริงๆนะคะก็อย่างเช่นเดิมขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline เป็นกำลังใจแต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะฉะนั้นคลิปนี้กิ่งฟ้าก็จะมาส่งต่อพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกแล้วก็กำลังใจดีๆแล้วก็ถ้าในพลังงานไพ่เขาเตือนหรือว่ามีคำเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะพูดออกมานั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่อง speed การพูดของกิ่งฟ้าใน YouTube มันจะมีฟันเฟืองมุมขวาบนนะคะเป็นตัวแบบปรับเปลี่ยนเรื่อง speed นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น playback speed นะคะแต่ถ้าเป็นไทยจะเป็นปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะถ้าเราโอเคกับ normal speed หรือ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นปล่อยเลยดูไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเราอยากปรับให้เร็วขึ้นสามารถปรับได้ปรับให้ช้าลงก็สามารถปรับได้ใน YouTube สามารถปรับได้เลยนะคะเพื่อความสะดวกต่อตัวคุณนะเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นคนที่ติดการพูดแบบนี้มาหลายปีแล้วร่วมเกือบ10 ปีแล้วในการทำนายดวงนะคะฉะนั้นมันเป็นตัวตนของกิ่งฟ้าที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะตรงจุดนี้นะแต่กิ่งฟ้าจะมีพลังงานดีๆให้กับทุกท่านเป็นประจำและตลอดไปนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะหรือแม้กระทั่งเป็น 12 ราศีแบบ timeless นะคะกิ่งฟ้ามีหลากหลายแบบมากๆสามารถไปดู playlist ด้านล่างใต้ description ใน YouTube ได้หรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้าถ้าใครยังไม่ได้ไปกด subscribe หรือกดติดตามสำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่หรือเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ยินดีต้อนรับมากๆสามารถไปกดติดตามกิ่งฟ้าได้เพื่อรับข่าวสารหรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แบบ มีคลิปใหม่เด้งขึ้นมาคุณก็จะได้ เห็นหรือได้ดูทันทีนะคะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือ 2024 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะราศีตุลค่ะ Perseverance Courage Temperance The Hierophant King of Pentacles King of Wands Three of Pentacles The Strength Queen of Cups Eight of Pentacles, Seven of Swords, Ace of Wands, Seven of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำว่า Nine of Cups นะคะ จะเป็นไพ่ Nine of Cups โอเค โดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง ไพ่เอาจริงว่าราศีตุลลดนะเนี่ยรถนะคะในเดือนนี้นะคะไพ่ขึ้นนะคะในเรื่องของคำว่ามีโอกาสได้รับผลประโยชน์ก้อนโตจากความสามารถ มีโอกาสที่คุณเองอาจจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะได้ของล้ำค่าของมีค่าบางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรจะเป็นของเรานะคะก็จะเป็นของเราจากความเพียรพยายามจากความตั้งใจ ช่วงนี้คุณจะมีอำนาจมีบารมีกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะถ้าทำอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณตั้งใจเพียรพยายามบุกลุยแล้วได้รับความสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วช่วงนี้คุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเอาจริงป้าดวงดีมากเลยอะ ดวงดีมากแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้คือแบบดีมากแต่อย่าหลงระเริงกับมันเพราะว่าชีวิตมนุษย์เราขึ้นลงเสมอเสมอเลยนะคะในเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องสติและปัญญาของคุณดีมากๆช่วงนี้คุณกำลังรอคอยความสำเร็จหรือกำลังรอคอยผลผลิตอยู่ สำเร็จแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามนะแต่สิ่งที่เป็นคำเตือนนิดนึงก็คืออย่าให้ใครมาหักหลังหรือมาหลอกลวงเราได้อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าไปลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงทุกชนิดฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาของเราในการไตร่ตรองก่อนที่จะทำอะไรนะคะมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเนาะ แต่ตอนนี้เรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Eight of Cups, Seven of Wands, The Sun, The Death, Five of Wands, Two of Swords, The Moon, Page of Pentacles บางท่านอาจจะแปลว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะย้ายที่ทำงานหรือย้ายการทำงานของคุณหรือย้ายเปลี่ยนยกย้ายแผนกหรือเปลี่ยนตำแหน่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งก็คือคำเตือนนะอย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินทุกปัญหานะคะแล้วก็ใช้ความคิดสติปัญญาไตร่ตรองก่อนที่จะพูดเจรจาก่อนที่จะทำอะไรจะได้ไม่เกิดปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆดูให้มันดีๆดูให้มันรอบคอบนะคะจริงๆดวงของคุณในเรื่องการทำงานของคุณรุ่งเรืองนะแต่มันอาจจะแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคเล็กๆสิ่งที่ต้องแก้ไขอาจจะเกิดขึ้นได้แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาของคุณจริงๆดีแต่กิ่งฟ้าก็พูดเสมอว่าให้คิดก่อนพูดคิดก่อนเจรจาคิดก่อนสื่อสารออกไปจะได้ไม่มีปัญหาตามมาแต่ถ้าคุณคิดก่อนที่จะเจรจาออกไปช่วงนี้คำพูดคำเจรจาของคุณจะพารวยได้หรือว่าคำพูดคำเจรจาของคุณช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าพูดแล้วมีเสน่ห์พูดแล้วคนเชื่อฟังโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งนะคะแล้วก็ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกการสื่อสารต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นช่วงนี้ดีช่วงนี้อาจจะมีการประชุมเยอะมีการแบบ เข้าหาคนเยอะ ช่วงนี้คุณต้องวุ่นวายกับคนนิดนึงนะคะ ถ้ามองในแง่ดีคือประชุมเนาะ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจจะแปลว่าเราเองอาจจะต้องแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นหลากหลาย ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่อง ความคิดที่แบบบางทีเราเองอาจจะมีความคิดที่แตกต่างแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย พยายามหาจุดตรงกลางให้เจอ ถ้าถูกว่าตามถูกผิดว่าตามผิดเท่านั้นเองนะคะไพ่ขึ้นเทวดาประจำตัว กิ่งฟ้าจะบอกว่าทุกคนมีดีในตัวของตัวเองอยู่แล้ว ทุกคนมีเทวดาประจำตัว แล้วรวมถึงตัวคุณ คุณมีความสามารถเฉพาะตัวด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามปฏิบัติดี สิ่งดีๆ พลังงานด้านดีๆค่ะ มันจะดีส่งผลต่อตัวคุณดีมากๆ ทำให้ทำอะไรก็ราบรื่น ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการทำงานจะราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิม ประหนึ่งว่ามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอยช่วยเหลือ แล้วรวมถึงคุณอาจจะเจอบริวาร เจอลูกน้องหรือเจอเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน co-worker ที่ค่อนข้างดีมากขึ้นในช่วงนี้ไพ่ขึ้นการประสานคือการร่วมมือหรือการ collab การ cooperate การทำงานร่วมกับผู้อื่นช่วงนี้จะเกิดขึ้นเยอะ แต่เดี๋ยวมันจะราบรื่นและดีขึ้นเองนะคะ คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่ไพ่พิฆเนศขึ้นมาแล้วคุณมีอำนาจมีบารมีในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ช่วงนี้ไพ่ขึ้นโลกค่ะ ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บคือ world นะคะ ช่วงนี้ถ้าอะไรที่มันแบบเป็นการสื่อสารสื่อออนไลน์ ต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น import export บริษัทข้ามชาติช่วงนี้จะโดดเด่น แต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าดวงของคุณมีการพัฒนาโดดเด่นมากยิ่งขึ้นในเรื่องการทำงานการทำมาหากิน และสุดท้ายที่สำหรับเรื่องการทำงานไพ่ขึ้นฟ้าเปิดดวงเปิดทาง ฉะนั้นช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำ มันเป็นช่วงเวลาดีของคุณ แต่ก่อนที่คุณจะได้ดีมันอาจจะต้องเหนื่อยก่อนที่จะได้ดีเท่านั้นเอง เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ อย่าท้อถอยนะ เพราะว่าทุกคนค่ะการทำงานไม่มีใครไม่เหนื่อย กิ่งฟ้ายังเหนื่อยเลย นะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ อย่างน้อยเราแบบโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำท่องเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนไพ่ขึ้นว่าต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มเท่านั้น ต้องอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น ต้อง ไปรู้แนวข้อสอบเพิ่มมากยิ่งขึ้น คือไพ่มันขึ้น The Devil ส่วนมากแล้วมันแปลว่าต้องทำอะไรเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมถึงจะสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จ ถ้าเราขี้เกียจหรือว่าไม่ได้เรียนเสริมเรียนเพิ่มไม่ได้อ่านหนังสือหนักจะทำได้ยากหรือประสบความสำเร็จได้ยาก ฉะนั้นมันแปลว่าเราต้องฝืนตัวเอง หรือว่าต้องตั้งใจให้มากขึ้น หรือว่าเพียรพยายามให้มากขึ้น แต่กิ่งฟ้าก็ไม่อยากให้คุณกดดันตัวเองทำเท่าที่เราไหว แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าจะต้องไปเรียนเพิ่มเรียนเสริมเท่านั้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะ คุณทำได้สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินดีกว่านะ การเงินช่วงนี้ Four of Pentacles The Wheel of Fortune Judgment The High Priestess Two of Cups การเงินของคุณดีมากค่ะ ช่วงนี้คุณจะแบบเขาเรียกว่าคุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิม แต่คุณก็ใช้เงินเก่งอยู่บ้าง แต่มันก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะการเงินของคุณดวงทะยานขึ้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะช่วงนี้เงินของคุณจะค่อนข้างโฟล์กับปกติแล้วไพ่ขึ้นว่ามันมีอำนาจในตัวเองหมายถึงว่าคุณหาเงินได้ตัวของตัวคุณเองมีเข้ามีออกแต่มีมาเรื่อยๆไม่ขัดสนอะไรแล้วก็คุณอาจจะมีเงินมากกว่า1ช่องทางบางท่านอาจจะแปลว่ามีเงินเพิ่มกว่าเดิมหรือมีเงินพิเศษหรือว่าอาจจะแปลว่าประสบความสำเร็จในการที่จะหาเงินทำมาหากินมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นหรือมีคนมาว่าจ้างงานเราเพิ่มอาจจะแบบได้เงินแบบสะพัดมากขึ้นกว่าเดิมช่วงนี้การเงินคุณขึ้นทะยานมากๆไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเงินดีค่ะเงินดีมากๆในช่วงนี้นะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าลืมตาอ้าปากได้จากที่มันไม่มีอาจจะมีมากขึ้นถ้าดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณนั่นเองนะคะแต่ก็ต้องมีสติในการใช้ตังค์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับในเรื่องความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นว่า 2-3 คนหรือว่าอาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาให้เลือกสรรคุณอาจจะคุยกับคนมากมายในช่วงนี้ซึ่งมันไม่ผิดเราโสดเราก็สามารถที่จะคุยได้แต่ก็อย่าไปคุยกับคนที่มีเจ้าของแค่นั้นเองนะคะเราต้องมี ศีลธรรมนะคะตรงจุดนี้นะแล้วก็มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้เลือกสรรค่ะแต่มันอยู่ที่ตัวคุณคุณจะคุยต่อหรือไม่นะคะแต่มันมีคนเข้ามาค่ะต้องบอกแบบนี้มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองนะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือ ยังไม่ชัดเจนกับคนคนนี้นะคะมันยังเหมือนแบบคาราคาซังนะคะเพราะไพ่ขึ้นเห็นไหมมันยังไม่ชัดเจนไพ่ยังขึ้นว่ามันจะมีคนใหม่เข้ามาไหมมีโอกาสที่จะเจอคนดีๆมากขึ้นกว่าเดิมนะคะฉะนั้นคนที่เราคุยอยู่อาจจะแปลว่าไม่สามารถสร้างความชัดเจนให้กับตัวเราหรือเราไม่สามารถให้ความชัดเจนกับตัวเขามันก็จะแปลว่าต่างคนต่างมีการเดินออกจากกันหรือว่าไปในทางเส้นทางของตัวเองนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆที่อาจจะคลิกกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงคะช่วงนี้นะคะ The Chariot Two of Wands นะคะ Five of Cups King of Swords อาจจะมี ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายคุณทั้งสองคนก็ยังรักกันต่อไปมันอาจจะแปลว่ามีเรื่องบางเรื่องที่อาจจะทำให้น้อยอกน้อยใจมีอะไรที่ต้องไกล่เกลี่ยมีอะไรต้องพูดคุยกันบ้างหรืออาจจะแปลว่าช่วงนี้บางคนอยู่ไกลกันอาจจะเดินทางมาหากันอยู่ใกล้กันบางทีมันอาจจะทะเลาะกันเยอะก็ได้แต่บางคนอยู่ไกลกันก็แบบทะเลาะกันได้เพราะว่าแบบบางทีระยะห่างเนาะแต่สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้าจะบอกคุณทั้งสองคนยังไม่มีโอกาสที่เลิกลากันหรอกก็คือยังคบกันต่อไปแต่มันอาจจะมีบทพิสูจน์เข้ามาบ้างนะคะฉะนั้นขอให้คุณรักกันนานๆมีอะไรพูดคุยกันดีๆนะคะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองค่ะค่อยๆไกล่เกลี่ยกันไปนะสำหรับคนที่แต่งงานค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่แต่งงานช่วงนี้บางคนอาจจะทุ่มเทกับบุตรกับลูกหรือบริวารอาจจะเป็นสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคือต้องบอกแบบนี้ว่าเอาใจใส่กันให้มากขึ้นแล้วก็ ช่วยกันทำมาหากินจะไปกันต่อได้ดีนะคะบางคนเนี่ย คนใดคนหนึ่งทำมาหากินอยู่คนเดียวอีกคนนึงไม่ช่วยอะไรเลยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้าต่างคนต่างช่วยในการทำมาหากินยังไงความรักของคุณก็จะดำเนินต่อไปได้นะคะ จริงๆกิ่งฟ้าเข้าใจแหละความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินแต่มันจะปฏิเสธได้ยังไงเพราะว่าความรักกับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันก็ต้องใช้เงินในการดำเนินชีวิตด้วยส่วนหนึ่งอันนี้เอาหลักความเป็นจริงไม่ได้มองโลกสวยนะคะฉะนั้นถ้าเราต่างคนต่างช่วยกันสร้างอนาคตก็รักกันดีไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะแปลว่าไม่ได้ช่วยหรือว่ามันไปกินแรงหรือว่าไปหมั่นสร้างความเดือดร้อนมันก็จะไปต่อกันได้ยากนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพเรามาระวังในเรื่อง ฟันช่องปากกระดูกนะคะช่วงนี้ให้มากๆนิดนึงเรามาระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นอาหารการกินนะคะลำไส้ เขาเรียกว่า อาจจะเป็นแบบ ลำไส้แปรปรวนต้องระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะ สำหรับในเรื่องของการทำบุญนะคะกิ่งฟ้าจะบอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครที่ดีกับเราอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยแต่กิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกันแต่กิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ถ้าใครดีกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยไม่จำกัดเนาะจะต้องทำตามที่กิ่งฟ้ากำลังจะบอกแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูเสริมให้ว่าทำกับอะไรในเดือนนี้แล้วดีไพ่อะค่ะจะ บอกว่า ถ้าแนะนำนะคือกิ่งฟ้าอยากให้คุณปล่อยปลานะแต่ต้องดูนิดนึงไป search ข้อมูลใน Google หน่อยปล่อยปลาชนิดไหนที่ไหนได้แล้วไม่ทำลายระบบนิเวศไม่ใช่ปล่อยบุญแต่ได้บาปบางคนไปปล่อยกบในแม่น้ำที่มันว่ายจนตาย ปล่อยบุญแต่ได้บาป บางคนไปปล่อยหอยขมที่อะไรที่มันไม่สมควรจะปล่อยอะไรเงี้ยคุณดูดีๆนิดนึงไปปล่อยปลาได้เลือกปลาชนิดที่ไม่ทำลายระบบนิเวศไป search หาข้อมูลก่อนแต่แนะนำให้ปล่อยปลานะคะจะยิ่งดีในช่วงนี้แล้วก็แนะนำนะคะในเรื่องการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวก เด็กพิการเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสนะคะหรือทำบุญกับป่าพื้นป่านะคะ เป็นพื้นป่า จะเป็นของคุณ สืบนะคะเสถียรนะคะกิ่งฟ้าอาจจะออกเสียงไม่ค่อยชัดขอโทษนะคะสืบนะคะเสถียรกิ่งฟ้าทำเป็นประจำเลยโอนเงินไปทำบุญก็ได้จะยิ่งดีเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่าพื้นป่าต่างๆนะคะลองไป search ใน Google ดูนะคะไปทำซะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วยนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณ การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแนะนำให้สวดด้วยจะยิ่งดีนะคะแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านเป็นบทเสริมนะสัก 9-30 จบแต่อย่างกิ่งฟ้าจะเสริมพระคาถาเงินล้าน30 จบต่อวัน นั่งสมาธิของคุณราศีตุลแนะนำวันละ 2-8 นาทีจะยิ่งดีนะคะในเดือนนี้ใครทำใครได้ค่ะแต่ถ้าในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิลองหากิจกรรมที่ทำให้เกิดสติและสมาธิให้ได้บางคนอาจจะเป็นการฟังเพลงปรับสมาธิได้บางคนอาจจะเป็นเล่นโยคะออกกำลังกายได้บางคนอาจจะเป็นการ social detox หรือว่าละจากสื่อออนไลน์นะคะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ เขาเรียกว่าอยู่กับสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้มันหาแบบมันมีหลากหลาย way ที่ทำให้เกิดสมาธิฉะนั้นหา way ของตัวเองให้เจอขอให้คุณมีสติและปัญญาที่ดีนะคะแล้วก็เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยไม่ใช่ว่ารับพลังงานดีๆแต่คุณไม่เคยคิดจะส่งต่อให้กับผู้อื่นเลยไม่ได้คุณต้องส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะและกิ่งฟ้าเชื่อว่ายิ่งให้เราจะยิ่งได้เพราะสิ่งเหล่านี้ให้เราไม่ได้เสียตังค์นะคะเรายิ่งให้กำลังใจผู้อื่นให้คนอื่นได้แบบมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปมันเป็นเรื่องดีมากๆนะคะกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นเสมอไม่เช่นนั้นกิ่งฟ้าไม่นั่งเสียเวลาให้แบบนี้นะคะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้พบเจอความสุขสติปัญญาในชีวิต ให้ดีมากๆเหมือนพลังงานไพ่เลยนะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองและขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตเหลือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ